เดือนเอ๋ยที่จะเต้ยสันสัตว์สัญญาณจะเข้ามา
คี โอเด็ดแล้วกัน อันนี้คือผมต้องไล่ปลดล็อกเมดนะ ไม่เคยเล่นมาเกิล
จอห์นสันวะ นี่ไงฟังโก้
กัน
ไปเล่นฟุตกัสเล่นกลางลุกได้ไหม
อยู่อากาศก็เย็น อะไรนะ
ไปเล่นฟุตกัสเล่นกลางลุกได้ไหม ไม่ได้เล่นนาน
คือเรา
ผมเอาไปเล่นฟุตกัสไปเล่นกลางลุกอะมันเล่นได้ไหม
อ๋อได้ แต่ปีกพี่ว่าเก่งสุด ปีกซ้ายปีกขวาอะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบเปิดก็ปีกซ้ายถ้าเกิดชอบปั่นก็ปีกขวา แจ๋วเลยอะ
แล้วถ้าผมชอบ ปีกไก่ทอดอะ
อร่อยนะ แต่แบบ
อืมผมว่าอร่อย
เธอดูอารมณ์ด้วยว่าเล่นเปล่า
<laughs> ทำไมอะ
ยอ
มันต้องแบบคืนเคงหน่อย
อ๋อ เจอเกนเจอร์ตามเมื่อกี้ไปคือ
เราเครียดมาเยอะแล้ว
หง่อมเยี่ยงหมอ โอ้แรงจังเลย เดี๋ยวนะรถเหรออ๋อคอมโบกับโอเดตเออ รู้งานรู้งาน
ก็คือพี่เปิดอันเตียแล้วพี่ก็ขึ้นรถได้เลยอะ
เรียกว่าพี่ต้องขึ้นรถก่อนแล้วค่อยเปิดทีสิ <laughs> กูเปิดไปเร็วไปไหน
มันเปิดได้เลยไงเปิดอันตีแล้วขึ้นรถไปเลยอะแล้วก็รถมันก็จะขับไปโดนไอ้นี่ปุ้ง
จริงเหรอ
เห็นมีคนทำอยู่อะ
แต่ถ้าทำอย่างนั้นพี่ไม่มั่นใจว่ามันจะไอ้นี่เปล่าไงเหมือนแบบ ulti มันจะหายเปล่าแบบเสียเวลา ulti อ่ะ
อืม
อาจจะไม่คุ้มนะพี่ว่า
ดีฝั่ง
อ๋อเดี๋ยวไปแท็กคีมันอีกเดี๋ยวมันด่ากูเหมือนที่กูด่าน้องกูเมื่อกี้ สัตว์เวล3เหมือนเดิมเอองั้นพี่ต้องไปเอาคลิปกลางก่อนเจนน้องชายเจนมันเยอะมันเยอะมันเยอะมันตัวมันต้นเกม
ของ
โซนโซนไว้โซนโซนไว้
ห้าพันตัว5,000ตัว5,000ตัว
เออ
เอ๊ะทำอะไรกูกับวินิเวีย กูอยู่นี่
เออกูเวล4แล้วเว้ย
ไปบุกเลย
อ๋อมันไม่เอามาสิ ไปน้องชายเต่าเรา
เรา ก็แค่เอา หรือมันมีตัวดักอยู่วะเหมือนเห็นมาทิตอยู่
ไม่รู้แต่พี่มี ulti อ่ะ พอมันจะล้านหรือเปล่า มาดิสัตว์ นี่ไง
นี่ไง
ulti แล้ว
โอ้อันตีไม่โดนอ่ะมึงตายซะไอ้เหี้ย
เอ
โบะ
อ ฆ่าต่อฆ่าต่อโอ้โหรอเอ้ยไทเกียวไทเกียว
ไปนู่นละไปนู่นละไปไว้ถอยไป
ฉันกำลังไปค่ะ ไม่มีคอมโบในฝันเลย มาเรือหน่อยอันนี้มาเรือเลยวะ เอารถมารับหน่อยอันนี้ ถอยถอย อันติก็มีแล้วนี่ชอนสัน น่าจะกันแครี่ซึ่งเข้าใจได้ แต่ว่าเขาก็อาจจะกันไม่ได้ขนาดนั้น
อ่ะกูรวบให้อีเชียเสยๆเลยแสบ ผมอันตีเข้าไปรวบให้อะรวบให้อีเชียมันฆ่าได้สองคนนะแต่ว่าผมฆ่าได้หนึ่งคนนะ
โหแต่มันรอดวะ
เฮ้ยจอนสันขับรถมาแล้วพี่ขึ้นไปเลย
มาทิต อันติกูไม่มี ความเชื่อใจนี้แหละ โอ้โหรถแม่งมาแล้วไปชนข้างบนไป
ทำไมมันถึงจังหวะกับวินนีเวีย
มันออกแทงบอก
ไม่ใช่แทงนะ
กวินออก
อ๋อไอ้เหี้ยของยังไม่มาไอ้เหี้ยเงินห่างมัน โอ้โหห่างกันไปพัน
เสียเต่าด้วยเหรอมั้ง อันติ 4วิ
เราเสียต่อ
มาทิศมา
แล้วมันตีเอสก็จะ skill สองแล้วก็จะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแล้วเราก็จะทำอะไรไม่ได้
พี่กำลังไปเอาเสร็จ พี่กำลังไปน้องชาย
อ่ะกูได้ไอ้เหี้ย
สวย
เอาไปเลย
มากูพร้อมขึ้นรถกูพร้อมขึ้นเอาดอกกู รถกูโอ้
เอาเอาไปไหนเอาวนวนวนอ่ะ รวบแม่งอืม
อ๋อแบบยกหลอก
อันติตายหมดเอา
เอ้ย
กูเก็บให้
โอ้โห เทปโอเด็ดกูอะ
เอ้ยขับรถดีแล้วเนี่ยมีแบบโยกหลอกนิดนึง
จุก
จะชน
สเต็ปดีสเต็ปดี
แล้วรอสองคนทีจบ
ไม่ถ้าเมื่อกี้กูขึ้นรถไปมันน่าจะดีกว่า น้องกูแบบกระโดดขึ้นไปแล้วอะ
ก็จริง <laughs>
น้องบอกของกู
เห็นรถไปได้
มันต้องขึ้นไงมันต้องลองขึ้นสักครั้งดูมันไม่เคยลองขึ้นเลยไง
โหหนีซะ
ตอนนี้ เงินกูก็ยังไม่เท่ากันอีกเหรอเหี้ยห่างกันครับ
เฮ้ยพี่ รถขึ้นแล้วรถขึ้นแล้ว รถไปแล้ว รถไปแล้ว รถไป <laughs> เหมือนเห็นศพใครตอนอยู่ตรงนั้นสักคน
รถมาตอนกูตายขอบคุณมาก แทนที่กูจะได้อันติใส่มัน เสร็จเลย
<laughs> พี่มาปุ๊บผมคะเอ๊ะเดี๋ยวนะชาติเอ๊ะชื่อคุณคุณ
เฮ้ยรถ เดี๋ยวพี่ไปฆ่าข้างบนก่อนเองเคลียร์กลางก่อนก็ได้ เอาไม่ฆ่าข้างบนแล้ว อ๋อเอาไปล่างเออคุ้มกว่าโอเคไป
เอากลางกลาง ไปล่างไปล่าง
คอมโบนรกมาแล้วจู้จู้จู้สดชื่นโอ้ คอมโบปีศาจ
พี่เจระวังมาทิตนะ
พี่เจบอก
ยังไม่น่า
มัน
ไม่กลัวหรอก
กันน่า
หายไปไหนวะ
มันอยู่กลาง
อ๋ออยู่กลาง
เธอดูจากเสร็จแล้วพี่ว่ามาทีเล่นไม่เป็นเลยอ่ะเฮ้ยรถใหม่กันรถใหม่แล้ว
ไปกลางเลย
รถใหม่อ้าว ฮึบแต่กูไม่มีอันติกูไม่มีอันติ ไอสัตว์เอ้ยอันนี้21 วิอ่ะคิดดีๆ ถ้าชนสวยก็ได้อยู่ เฮ้ยแต่เขาขับรถโคตรคล่องเลยวะไม่มีพลาด ไม่มีพลาด
เล่นในมือถือไง
ไม่มีพลาดผิว นี่ไอตี6 วิเว้ยคำนวณดีๆ เฮ้ยหรือ อ๋อไม่นะว้าวกูกด skill แล้วกูล่วงกด skill แล้วกูล่วงโอ้ยอย่าเพิ่งรถกูอ้า กำแพงไปแล้วไอ้เหี้ย ก
ว่ามาทิตมา
ู ขอโทษก่อน ขอโทษครับ
โอ้
อันติ อันติ เออ ไป ฆ่ามันข้างบนน่ะทำเพื่อนกูเหรอสัตว์ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรู้อ่ะเอาวนทำไมอ่ะ
เอาเลลลี่เอาเลลลี่เอาเลลลี่
เอา อ๋อ โอ้ขอบคุณมาก ไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนขัดโอ้ กูโดนขัดค่ะ เฮ้ยกันกันกันฮึบฮึบกันสไนด์ยื้อบดีบดีอยู่รู้เพื่อนกู โอ้ยทำดีแล้วทำดีแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยน้องกูหล่อตึง ต้องขัดสตาร์ทให้ว่ะโอ้ยกวินีวีอ๋อแม่งเป็นร่างเงาไอ้สัตว์เอ้ย เห็นกระโดดนอนตายกูก็ดูว่าเออให้ดีกับหน้าดีกูจะไปเสียไอ้สักสี อันติ16วิ ปึ๊บ กูยังไม่มีอันติ โอ้ดีฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้โอ้
<laughs>
ลองยักหมาเมื่อกี้ ได้ครับได้ครับถอยแล้วครับถอยแล้วครับผมจะไม่ดื้อ วาย
ไม่เห็นใครอยู่ไกลๆตรงนั้นสักคน
มีกวินเนเวียนี่ โอ้โอ้กูโดนยกกูโดนยกกูแหละ เฮ้ยกวินเนเวียมันเก่งจริงเปิด ไอ้เชี่ยเออคือรถตั้งใจจะขี่ผมนะผมเข้าใจนะแต่แบบ
ได้เต่าไอ้สัตว์
ไม่ทันอ่ะขึ้นรถไม่ทัน
มึงไปไหนยัดแม่อืมอุ้ยฟิกเกอร์
ข้ามาต้องชอยเออไม่เป็นไร
โอ้โห
ปล่อย
ไปนู่นแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมัน ด้านล่างด้านล่างด้วยอ๋อไม่ต้องด้านล่างแล้วหลอดเข้าเอาดันบนไปเดี๋ยวรอกูออกมงกุฎก่อนนะมึงล้มกูไม่ได้หรอกกูจะเข้ามึงด้วย
ไม่มีแค่
โอ้ยเจ็บจังเลยเลลลี่
ไป เดี๋ยวมึงเจออันติกู บอกเลยว่าแรงสบูตีน มึงตายหาซะตรงกลางอ่ะ
นั่นแหละกลางอะเต็มเลย
เออไปซะเอา กูโดนขัดอีกแล้วโอ้แต่ก็ตายเอ้ยซานายตายโอ้กูแรงกว่าที่คิด อันตีหนูแรงนะคะ ดูไว้30วิเว้ย ที่คอมโบนรกว่าโอเดตเออแม่งเราเล่นแล้วแม่งฟินจริง คนแรง ว้ายโดนรวบ ขัดก่อนตันไปตันไปว้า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 เออ
<laughs>
เฮ้ยรถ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 ใครขึ้นโอ้โหเยลาปูลาปูไอ้แฟลต
กูอยากขับบ้างอ่ะอยากนั่งบ้างอะ
โอ้คอมโบกูนรกไง
ก็รู้แล้วแต่กูอยากนั่งไง
เอา
เออว่ะถ้าเอาอีเชียมา combo กับไอ้รถมันก็นรกเหมือนกันนะ
โอ้คอมโบได้หลายตัวเลยไอ้รถอ่ะกูรับสไนด้วยเพราะกูรู้ไง คือรถคือรถ คือรถอันติพร้อม อ๋ออันติรถยังไม่พร้อมอ่ะ กูพร้อมละ วนไป นั่นละ แจ๋วเลย เออ มึงไปแถของมึงเนี่ย เออมาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ยกูขับไปแทงระบายไอสัตว์เออโอ้ได้สไนด์ด้วยคุ้ม เป็นไงล่ะเจอคอมโบนรกกดมงกุฎเหมันนิรันดรด้วยมึงขัดกูไม่ได้โอ้โหตึกอ่ะอ้าวบะแหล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 ะกวินเบียมันเก่งจริง
อืม
ฆ่ามาน้องโอ้โหโอ้ย
เหี้ยแรง
โดนขัด
ถอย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 
โดนขัดโดนขัด โดนขัดโดนขัด
โอ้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 ยไม่เอารถชนสวนว่ะถือว่าทำได้ดีแหละ
โอ้โอ้ โอ้โห โดนขัดโดนขัด
ไอ้เชี่ ยมันเก่งจริงไอ้กวินเวียเนี่ยกูเอากวินเวียก่อนเลย มันเก่งเกิน
กูโดนขัดจนตา
เราสามารถสั่งให้
เฉียบ
ฆ่ากวินเวียยังไงอะแบบเล็งไอ้ที่นี้ก่อนอะไรเงี้ย
โจมตีกวินิเวียไงพี่ก็เลื่อนไปที่กวินิเวีย
นั่นแหละ อ๋อ มึงตายหาซะ มาดิสัตว์มาดิ มาดิมาดิโอ้ด้วยได้เก่งกว่านี้ โอ้แม่งฟุกไอ้เหี้ยล้วงกูเนี่ยฟุกดวงดีสัตว์เอ้ย
เฮียอะไรวะเนี่ย
นี่มันจะเก่งกว่านี้
โอ้ยเอาหรอเหรอได้ได้เดี๋ยวกำลังไป
ได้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 
อิฟนายอยู่ในป่า
รถไปละ
กูขี่รถไปเลย มันติอีเสียเหี้ยอะไร
มันไม่มีคน
อ๋อ โอ้
แน่จะลาดกูไอ้สัส
โห เกือบทำได้ด้วย การบนแป๊บ
มากูพร้อมละกูพร้อมบวกทุกคนอ่ะมาดิมึงเข้ามาสองคนอ่ะได้เลยไอ้เหี้ยกูพร้อมละ ดาบฉากกูจะได้เกิดตะกี้ไอ้เหี้ยกูรอมานานละ
กูมีอันติเว้ย
ดาบฉากมันกูไม่มีเลย
ขอแค่เชื่อมั่นและเชื่อใจ
อยากฆ่าไอ้ตรงกลางว่ะเห็นแล้วมันอยากฆ่าว่ะพี่
แน่นอนกูก็เช่นกัน ไปชนมันซะไปชนมันซะ
หาย เอาไปบนแล้ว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 
โอ้จะขับไปไหนกันแน่
ฮะ ลองดู
กูไม่ให้ขัดเพื่อนกูไอ้สัตว์อืม
แม่งไม่คุ้มเลยอะชนแทง ถ้าตัวบางเนี่ยคือแม่งแบบจุกจักจุกจักตายหาหมด
มันน่าจะหาตัวที่อยู่ตัวเดียวมั้ง
มาเจงกันมั้ง
โอ้โหรถแม่ง
พี่ขึ้นเลย
น้ำมันไม่มีหมดว่ะ
16 วิ13 วิเพื่อนวนไว้วนวนวน
วนอยู่ไปวน ไปวนแล้วไปไปวนแล้วไปวน โอ้ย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 เจ็บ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 
16วิ อีก2 วิ ป้ามึงไปไหนของมึงเดียมึงเหงาหรอไอ้สัส มึงก็วนไกลเกินกูพร้อมนานแล้วไอ้เหี้ย เข้าไป
โอ้ย
ไป ฆ่ามันวู้ อื้อระเบิดระเบิดไอ้สัตว์ปลาโลกคนเล็กสี่ sniper แบบ ตาย มาดิมาดิไปกูขึ้นอ้าว <laughs> รถกูพัง ไอ้สัตว์ นิ่ม เป็นไงล่ะเจอ combo แล้วก็ชอบอ่ะโคตรมันไม่ต้องเล่นเหี้ยอะไรเลยฮะ ulti อย่างเดียว ไอ้สัตว์ เฮ้ยหรือตอนนี้ผมอาจจะ เอายังก่อนนะยัง ไม่น่าจะคนดูเหมือนเดิมนะแบกชิบหายแบกพวง
รถนะ
โอ้โห แต่พี่รถเขาขับตึงจริงเขาขับแบบกวนตีนด้วย
<chuckles>
โอ้โหนี่เราเจอคนขับรถที่จริงใจแล้ววะ โอ้โห damage ผม24โชเฟอร์ที่ดี
โชเฟอร์
โคตร combo เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วคุณเป็นคนขับรถที่เก่งมากนะครับ